เดี๋ยวพาเข้าไปดู อ่ะ ดูนะทุกคน ดูนะ ผักตายหมดเลย ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลยทุกคน ดูสิ กล้วยหอมทองตรงนั้นอะเหลืองหมดเลย ดูสิ ดูสิ แล้วมีกลิ่นเหม็นด้วยนะ กลิ่นเน่าอ่ะ อืม อีกอาทิตย์หนึ่งก็คงจะ ขับรถมาได้ ดูสิพี่น้อง
แล้วเป็นยังไง
ดูสิ มะม่วง
โอ้น้ำไอ้กระทบลบข่อย
เถียงนาน้อย <laughs> เถียงนาน้อย
กระทบลบข่อยไตเลยเฮ้ย
ดูสิเนี่ย พริกตายหมดเลย ดูสิ ดูสิทุกคน
กันหน่วยลนมาเลย
ตายหมดเลย ดู ดู
จากนะครับพี่น้อง
มาเยี่ยมสวน โอ้เถียงนาน้อย น้ำท่วมหมดเลย
โอ้กระโปะกระเปอะ นี่ขนาดนี้กระโปะเอ้า เอาออกให้เปียกนุ่ม
อืมมะละกอตาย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 
มะละกอตายเลยใช่ไหม
ตายแล้ว
เหลือแต่มะยมใช่ไหม เหลือแต่แบบยม
แต่เหลือเชื่อว่าทำไมทุเรียนถูกน้ำมันไม่ตายอ่ะ ทุเรียนไม่ตาย ทุเรียนชมพู่ ทุเรียนชมพู่ มะพร้าวน้ำหอมจ้า พริกแถวนี้ตายหมดเลย ตายตาย หมดไปเยอะเลยต้นพันธุ์ต้นพันธุ์ผลไม้เนี่ย
มะม่วงมะม่วงเหลืออยู่นะ อ่าอะโวคาโดไม่เหลือครับพี่ผู้ชม
โอ้ยอะโวคาโดอะโวคาโดตายหมดแล้ว ขวดเอ่อเนี่ยจุลินทรีย์เนี่ย
มะพร้าวมะพร้าว เหลืออยู่ของข้าวข้าวห้าม
พริกตายหมดเลย น้อยหนา
น้อยน้อยหนา
น้อยหนาก็ตายหมดเลย
น้อยหนาไม่รอด
น้อยหนาไม่รอดเลยจ้า มะม่วงยังอยู่เหรอ เอาตรงนี้ลึกนี่นะ ตรงนี้ลึกนี่ ข้างล่างนี่ลึกอ่ะแต่เอาเรือเข้ามาไม่ได้ ต้องเดินเข้ามาเอ้าฝรั่งไปยังไงฝรั่ง
ฝรั่งรอดอยู่นะ
อืมน้ำลดแล้วเนี่ย
ไม่รอดกล้วยไม่รอดกล้วย
เออกล้วยหอมทองก็ไม่รอด
กล้วยหอมทองจะรอดหรือไม่รอดรอดูน้ำบกอีกครั้งหนึ่ง
อืมรอดูน้ำลดอีกครั้งหนึ่งว่าจะรอดไม่รอด
ให้น้ำบกกว่านี้ก่อนจะได้รู้ว่ารอดไม่รอด
อะโวคาโดตายแล้วจ้า
คือว่า
เนี่ยน้ำลึกลงเรื่อยๆเลย
หลุดแล้วคือจะไม่รอดอ่ะ
น้ำลึกอ่ะเราไม่เอาเรือเข้ามาเนี่ยตรงเนี้ยน้ำลึกเลย
เรือมาไม่ได้เพราะว่าเรามาไม่ได้
เออเรือก็เข้าไม่ได้ท่านผู้ชม
ตอนนั้นมันลึกเหรอ
ไอ้นั่นก็เอ่อมะขามเทศจ้ะ
ขามเทศนะ
มะขามเทศจะรอดไหม คุณคิดว่าจะรอดไหม เนี่ยกล้วยหอมทองตรงนี้อร่อยมากกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองพันธุ์แท้จ้ะ
ว้าวปลาเต็มเลย
อ๋อฝรั่งจ้าฝรั่ง ฝรั่งจะรอดไหมนะ คงรอดแล้วเนาะ
เงาะเหลือต้นหนึ่งว้า
ดูสิ
ส้มส้มไปหมดแล้วค่ะส้ม
อ๋ออะโวคาโดคุณดูอะโวคาโดสิ อะโวคาโดตายเลยตายเลย
ส้มก็ไม่เหลือ
เออ ส้มไม่เหลือเงาะไม่เหลือ
เงาะก็ไม่เหลือ
ลำไยก็ไม่เหลือ
ลำไยก็ไม่เหลือ
มะขามเทศท่านผู้ชมมะขามเทศ
บักคันเหลือไหม บักคันเหลืออยู่นี่บักคันนี่บักคัน
มะขามเทศ
กล้วยหอมทองไม่เหลือเลย โอ้โหหอยนี่คืออะไรกินหอย นกเหรอ
มะขามเทศ แสดงว่ามะขามเทศเนี่ยทน ทนน้ำได้เนาะ
มะขามเทศบางต้นก็เหลืออยู่นะก็ก็ก็เหลือเยอะอยู่แต่ว่า
เหลือก็หมดน่ะมะขามเทศน่ะ
ไหนนะ
เออน้อยหนารอดไหมรอดไหมน้อยหนา
น้อยหนาไม่เหลือเลยใช่ไหม
ต้นน้อยหนาต้นละมุด กล้วยกล้วยเหลืองเลยจ้ากล้วย
น้อยหนาแถวนี้ไม่เหลือเลยแถวเนี้ย
ยางพาราตรงนู้น ยางพาราไม่มีปัญหาหรอกไม่ไม่ตายหรอกเนาะ เนี่ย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 ดูฝรั่งสิ ฝรั่งกิมจูนี่ ฝรั่งกิมจู มีแต่ไข่หอยเชอรี่เต็มไปหมดเลย
โอ้ยผักหวานก็ไม่เหลือพี่น้อง แรงมากเลยทุเรียนก็เหลือต้นเดียว สองต้นเนาะทุเรียน มันจะรอดทำไมวะ
กล้วยจ้ะกล้วย
มีกล้วยด้วยกล้วยก็โอ้ยกล้วยรอดถึงไม่รอด
โอ้ฝรั่งต้นนั้นไม่ไม่รอดแน่
ฝรั่งต้นไหน
นั่น
เออต้นนั้นไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่รอดก็ไม่เป็นไรจ้าไม่ว่ากัน
ไหนรอดก็รอดนะจ๊ะฝรั่ง
น้ำท่วมต้นฝรั่งหมดเลย ท่านผู้ชม
ฝรั่งยูยูฝรั่งฝรั่งฝรั่งหมดแล้ว
สวนฝรั่ง สวนฝรั่ง ปลูกสามเดือนก็ได้กินแล้ว ชมสวนนะจ๊ะ ชมสวนที่ถูกน้ำท่วม นาข้าวก็ท่วมสวนก็ท่วม เอาอะไรกินกัน
ท่วมทุกพื้นที่นะคะเราก็ เห็นใจชาวสวนชาวไร่ทุกคน เราก็เหมือนกันเราก็ท่วมเหมือนกันทีนี้เราก็ต้อง ทำใจแล้วล่ะค่ะ
ทำใจทำใจอย่างเดียว
มันท่วมหมดทุกอย่าง
อย่าว่าแต่ท่วมสวนเลย ไปไหนไม่ได้เลยจ้า กลัวน้ำท่วมฉับพลันที่บ้านนะจ้าที่บ้านต่ำถนนสูง
กล้วยก็ท่วมนะคะ
ฝนตกแป๊บเดียวยี่สิบนาทีน้ำจะไหลเข้าบ้านเลยจ้ะ
มั่นแหมมั่นแหม
อ๋อเรามีมันพร้าวด้วยนะ
มันพร้าวไปดูมันพร้าวอ่ะดิ รอดหรือเปล่า
ไม่รอดไม่รอด เรามีมันพร้าวเรามีมันเห็บมันอะไรเยอะแยะเลยนะ มันนกด้วย แต่คิดว่าไม่รอดแล้วแหละ <laughs> ไม่รอดแล้วท่านผู้ชม ไม่รอดแล้วจ้าไม่เห็นซากเลยจ้ะ
อืมไม่ดอกกระเจียวหรอกกระเจียวคงจะไม่รอดหรอกแต่ว่ากระเจียวไม่ยากหรอกมันก็ เป็นพืชที่แบบไม่แพง อือหือตรงนี้มาดูตรงนี้
เรามีอินทผลัมด้วยนะ
มีทุกอย่าง
อินทผลัมแต่แต่ต้นไม้ใหญ่อะมันปกคลุมไง
โอ้โห
มันเลย
มะพร้าวอยู่ไหนมะพร้าวอยู่ไหน อือหือ มะพร้าว
ดูสิ ไม่เหลือเลย มันเมินอะไรไม่เหลือ
พร้าวมันพร้าว
ไม่เหลือไม่เหลือจ้ะ
มันพร้าวก็ไม่มี ก็คือทำความสะอาดได้ดีมากเลย หมดกันเลย
หมดกัน